แชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับการสั่งซื้อของจากช้อปปิ้งออนไลน์ที่ชื่อว่า Farfetch trick ในการซื้อราคาถูก เราใช้ trick อะไร แล้วก็ข้อดีข้อเสียมาแบ่งปันประสบการณ์กันนะ
ตัวนี้ก่อนเลยดีกว่าทุกคนให้เดาว่าเป็นอะไร เป็นเข็มขัดนะคะของ Ferragamo คือเป็นโลโก้ของ Ferragamo นะ เป็นหัวเพชร เป็นสายเส้นเล็กนะคะ ตัวนี้ โอเค คือชอบมากใส่แล้วสวยเหมาะกับคนสายแบบชอบเพชรพะลุพลาอลังการ ที่เราได้มาอาจจะแบบมันจะยาวหน่อยค่ะ ทุกคนมันจะเป็นไซส์ 90 แต่ทำไมเราถึงใส่ซื้อไซส์ 90 เพราะว่ามันเหลือ last one อันสุดท้ายและไซส์สุดท้ายทุกคนราคามันอยู่ที่ 555 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่ในราคาของทาง ช็อปโดยตรง รุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 795 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่ถ้าคุณไปซื้อที่ช็อปคุณก็ได้ไซส์คุณเลย
แต่เราไม่ติด last one size 90 เราเอามาตัดได้ในเมื่อราคามันถูกกว่าเยอะอะต้อง200 กว่าดอลลาร์ทำไมอะเอามาตัดเราไม่ได้คิดจะขายอยู่แล้วเส้นนี้เราซื้อมาใช้จริงๆใช้จริงๆเลยคือถ้าจะขายเราก็ขายตามสภาพยังไงเราก็ไม่แคร์เพราะว่ายังไงก็ถูกกว่าช็อปตั้ง200 กว่าดอลถูกไหมโอเคจบไปกับเส้นนี้ชิ้นที่2เรามาดูกัน ชิ้นนี้เป็น
เสื้อ crop ค่ะทุกคน เป็นเสื้อ crop ของ Versace นะคะ ตัวนี้เสื้อน่ารักเนาะ ดูดีอะเราเป็นคนที่ชอบสีทองดำมาก ก็เลยค่อนข้างชอบแบรนด์ Versace นิดนึง มีความคลั่งไคล้ในความทองดำ โอเค สินค้าตัวนี้นะคะที่เราได้มาจาก Farfetch ทุกคน มันเป็นราคาเต็มนะจาก Farfetch แต่มันคือราคาแค่ 85 ดอล คืองงปะ ถ้าคุณไม่ใช่สายส่องอ่ะ คุณจะไม่รู้เลยว่า เฮ้ย มันมีราคานี้หรอ จริงคุณมันมีจริงๆ 85 ดอล ทางหน้าช็อปเลยของ Versace เนี่ยขายอยู่ 120 ดอล 120 ดอล ก็ต่างกันเยอะเนาะ
ชิ้นที่3ต้องมีโน้ตนะทุกคนเพราะว่าจำราคาไม่ได้ <laughs> จดเอาไว้เนี่ยไม่ใช่อะไร
Versace อีกแล้วทุกคนชาดาเอาเสียงสองอีกแล้วลืมขอโทษ คุยกับแฟนเสียงสองบ่อยก็เลยติดอะค่ะ โอเค ตัวนี้ก็เป็นชุดว่ายน้ำนะคะ เป็นลายเดียวกันกับตัว crop เมื่อกี้นี้เลย สวยงามมากอลังการด้านหลังเป็นอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เราส่องมาค่อนข้างนานแล้วครึ่งปีถึง1ปีแล้วทุกคน แล้ว Versace มันก็จะลดทุกปีถูกไหมเราก็ไปส่องอะชิ้นเนี้ยไม่เคยลดเลยทุกคน มันก็จะอยู่ราคาเต็มตลอด แต่ทุกคนรู้ไหมว่าในของเว็บไซต์ของ Versace เนี่ยมันขายอยู่เราจำราคานี้ได้ เพราะเราดูนาน 440 ดอล 440 ดอล แต่ Farfetch เราไปส่อง ขายราคาเต็มนะคะอยู่ที่ 330 ดอลต่างกัน 110 ดอลนะทุกคน
แล้วมันใส่สวยใส่สวยมากๆมากๆคนที่แบบ อยากเก็บหุ่นอะใส่แล้วเพรียวผอมสุดๆเลย
สินค้าราคาเซลล์ที่เรากดเข้าไปก็จะเจอเลย มีตลอดทั้งปีแค่สลับสับเปลี่ยนสินค้ากันไปเท่านั้นเองเนาะ ชิ้นแรกที่จะมาให้ดูกันเลย สินค้าราคาเซลล์บางทีเพื่อนๆอาจจะ ไม่อยากเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อค่ะ นี่เลยทาดา
มาดูว่าคืออะไรสินค้าชิ้นแรกชิ้นที่อยู่ในถุง ราคาลด
มันก็คือชุดว่ายน้ำค่ะทุกคน ชุดว่ายน้ำอีกแล้ว เป็นคนชอบชุดว่ายน้ำมากถึงมากที่สุด ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันค่ะ นี่เลย เป็นแบบนี้เนาะ ถ้าอยากเห็นว่าไงเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดู อย่างนี้ทุกคน เป็นเขาเรียกว่าเป็น บิกินี่เซ็ตเนอะที่เขาเขียนไว้เคลมไว้เป็นบิกินี่เซ็ตมันน่ารักมาก มันน่ารักมากๆสุดๆเลย ราคาเต็มอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แต่เราจับมาได้ในราคาลด 50% ใช่ค่ะ เข้าใจไม่ผิดได้ยินถูกแล้ว 50% อยู่ที่ 250 ดอลเท่านั้นเองเพื่อนๆ ชุดนี้มันเราใช้คุ้ม ถือว่าคุ้มแล้วแหละหลายครั้งมาก ชิ้นที่2ทุกคน ชิ้นนี้ ตาดา Burberry อีกแล้ว เป็นอะไรกับ Burberry มากมายตาดา อันนี้เลย เป็น training boots นะคะ เป็น มันไม่ได้เป็นหนังหรือมันไม่ได้เป็นอะไรทุกคน มันจะเป็นเหมือนยางอะค่ะ เป็นยางนั่นแหละ เอาไว้ใส่เหมาะมากกับการใส่ช่วงที่เป็นหน้าหนาวหรือแล้วฝนตก ราคาเต็ม 640 มันลด 40% ทุกคน มันก็เยอะป่ะ เหลือ 384 ดอลลาร์ ออสเตรเลียเท่านั้น มันดีมาก มันไม่ใช่หนังนะ มันเป็นยางแต่การใช้งานคือเลิศ แล้วชอบตรงนี้นี่ คือตะโกนไปเลยค่ะ Burberry ชิ้นที่ 3 ก็ รองเท้าอีกแล้วทุกคนรองเท้านะคะ ตัวนี้เป็นของ Jimmy Choo
เพิ่งจะใส่แค่ 2-3 ครั้งเองอะเพราะว่าเราดันสั่งไซส์ 38.5 ไป มันไม่มีไซส์ 38 เราเป็นคนใส่ไซส์ 38 แต่เผอิญว่าอยากได้อะมันมี 38.5 ก็เลยเอามา ตอนแรกว่าจะ return แต่ว่าก็ขี้เกียจอะแล้วก็ชอบก็เลยเออ ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ติด แต่ตอนนี้เริ่มติดแล้วอะเพราะมันหลวมอะทุกคน เออ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอาจจะอยากปล่อยต่อถ้าเพื่อนๆใครสนใจคอมเมนต์มาได้นะ อยากปล่อยต่ออยู่เหมือนกัน
เราได้มาในราคาลด 50%แล้วทุกคน 50%แล้วเห็นไหมเยอะเลย ราคาเต็ม 796 เหลือ 398 ดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ มาดูกันบ้างว่าในกลุ่มของ โปรโมชั่น on top discount ของเราจับมามีอะไรบ้าง เริ่มที่ชิ้นแรกเลยดีกว่า ชิ้นนี้นะทุกคน Versace อีกแล้ว
ชิ้นนี้เป็นอะไรมาดูกัน ต่างหูค่ะต่างหู Versace ใส่เลยดีกว่าเพราะว่าหูยังไม่มี ประมาณนี้เนาะสวยไหมสวยไหมเราชอบอะ
ชิ้นนี้นะคะ ราคาเต็มเนี่ยมันอยู่ที่ 420 ดอลที่Farfetch เขาประกาศขายนะตอนนั้นนะ แล้วเราก็จับมาได้ช่วงที่เขามีโปรโมชั่นลด on top มีลดเพิ่มอีก 15%นะคะ เราก็เลยได้มาในราคา 357 ดอลลาร์ออสเตรเลียเนาะ นี่จับว่า แล้วก็ชิ้นที่ 2 ที่ในอยู่กลุ่มของโปรโมชั่นก็ต้องหูอีกแล้วนึงเดากันได้เนอะกล่องแค่นี้ก็น่าจะเป็นจิวเวลรี่
ต่างหูของ Ferragamo นะคะ Ferragamo กล่องแดง ตัวนี้เป็นแบบติดหูเนอะ everyday look เลยค่ะ ทุกคนเห็นเราก็จะอ๋อนะคะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้
นี่ เป็นเพชร นะคะ เราก็ส่องมานานแล้ว ถึงเวลาแล้วนะ มัน on top 15%ด้วย ลดเพิ่ม 15%จาก 226 เหลือ 192 ดอลเท่านั้น นะจ๊ะ ยังไม่ปล่อยค่ะ เพิ่งซื้อได้ไม่นาน Everyday Look คือเลิศ ที่นี่ค่ะ โอ้โห เยินเลยดูดิ ใช้จริงนะใช้หลายปีแล้วด้วย แว่นตาค่ะของ Dior เนอะตัวนี้ ใช้แล้วก็ใส่ในกระเป๋ามันก็บุบๆเบี้ยวๆนี่นะคะ คือมันใส่สบายมากเลยทุกคนรุ่นนี้ มันเป็นสินค้าที่ทำราคาเซลล์อยู่แล้วนะทุกคน เซลล์แล้วนะ อยู่ที่ 342 342 ดอลลาร์ออสเตรเลีย แล้วมันลด on top ในสินค้าเซลล์ตัวนี้ไปอีก 30% เราได้มาในราคาแค่ 240 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่านั้น
มันสุดอะไอโปรโมชั่นเวลาแบบ ของที่มัน on top ของที่เซลล์อยู่แล้วอะแล้วเป็นแบรนด์อย่างเงี้ย Dior คือเฮ้ย ใช่เหรอ เออ ใช่ไหมล่ะ เราก็แบบนั้นเลยนะ แล้วก็ต่อไปชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเพื่อนๆ สุดท้ายท้ายสุดเลย
Moschino มาดูกันว่าเป็นอะไร Moschino เป็นข้อมือค่ะ เป็น cuff ตัวนี้ มันน่ารักอ่ะ มันแบบจะ street ก็ได้ จะอะไรก็ได้ แล้วสีทองดำอีกแล้วอ่ะ เออ ตลกอ่ะ เออ ชอบจังเลย เห็นแล้วแบบ เหมือนโดนป้ายยาตัวเอง เอ๊ะ ยังไงป้ายยาตัวเองนั่นแหละ เออ มันน่ารักอ่ะทุกคน เดี๋ยวจะใส่ให้ดู
ต้องแบบซื้อชุดนี้ก็อาจจะได้นะ แต่ว่าก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็พอได้อยู่ เราจะชอบใส่กับเวลาเราใส่พวกกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซะมากกว่านะ ถ้าเป็นแสกก็ต้องแบบแสกแนวชุดแสกแนวเท่ๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือแบบเฮ้ยเลิศดีเก๋ <laughs> นี่นะ
คะตัวนี้เราได้มา มันเป็นราคาเซลล์เหมือนกัน เป็นเขาทำราคาเซลล์อยู่ที่ 190 ดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ แล้วก็ on top sale ไปอีก 30% อีกแล้วทุกคน เหลือแค่ 133 ดอลลาร์ออสเตรเลียเท่านั้น ตอนนี้เราเปิดถูกไปทั้งหมดแล้ว ไม่ได้จะ มาอวดหรืออะไรทั้งนั้น แค่เอามาแชร์ประสบการณ์เนื้อสำหรับคนที่ชอบอะไรอะไรไลฟ์สไตล์แบบนี้ สไตล์เดียวกันแบบนี้ ชอบช้อปปิ้งแต่ไม่อยากได้ของแพงนะ ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราค่อนข้างจับของถูกได้เยอะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe Sassy Anna Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน ฝากทุกคนในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ ให้เป็นกำลังใจทำ คลิป ดีๆ หรือไลฟ์สไตล์แบบนี้ที่เพื่อนๆชอบต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย